เอาละครับขอแก้ตัวกับแมปนี้ซะหน่อยเจ้าผีลูกชิ้นเนื้อนี่ จอมโหเฟฟ แต่จริงมันคือ GEF อะไรเปิดมาก็กลางคืนแล้วเราอยู่บนหัวใครเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย หวัสดีครับพี่ เออแล้วผมต้องไปไหนอะ ไปเหรอ ไปเหรอ มีอะไรเฮ้ยเอา ปะโทเอ้ยแล้วผมไม่มีอะไรเลยพ่อคุณ ตัวเปล่าเล่าปี่ จะบ้าหรือไงเนี่ย แล้วจะสู้กับใครเขาได้อะไม่เป็นไรมีไม้เบสบอล เปิดมาก็กลางคืนเลยครับ หวัดดี หวัดดีเพื่อนฝูง เดี๋ยวก่อนอยู่เนี่ย เฮ้ยมีอะไรเนี่ยตรงนี้มีเปิดได้โอเค เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ไม่รู้ละใครเข้ามา พ่อขวดอย่างเดียวตอนนี้ มา เฮ้ยมันมีเสียงละ เปิดมาก็กลางคืนไม่ให้ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ย ไม่ให้ตูตั้งตัวเลยครับ แล้วจะส่องหาอะไรอ๋อ อ่า เออปิดทางนี้ด้วย เดี๋ยวตายกันหมดอะปิดทางนี้ด้วย ดีมาก ดีมากตัวเอง ไปเก็บยังไงวะเนี่ย นั่นไงข้างนอกมันมาละ จริงด้วย พี่ครับผมไม่มีไม้อะ หวัดดีพี่เบคอน เบคอนนายเป็นช่างไม้ที่ดีอ้าวละเช้าแล้ว เช้าที่สดใส ข้างนอกดูมีดูจะมีป่ะเนี่ย เฮ้ยสว่างแล้วพี่ ไปเถอะฮึบ นั่นไง สว่างแล้วครับเดี๋ยวก่อน สว่างอารมณ์ ไปดูตรงนู้นก่อน มีอะไรไหม มีอะไรให้เก็บไหม เอ่อเปิดเข้าไปตรงนี้สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมสวัสดีพี่จ๋า พี่อยู่ในนี้เหรอจ๊ะ พี่อยู่มานานยังจ๊ะ เว้อโอ้โห พ่อคุณไปดีกว่า โอ้ตรงนั้นอีกสองตัว สรุปในแมปนี้มีกี่ตัววะเนี่ย เยอะจริงๆโอ้โห รอรับ สวัสดี รอรับเสด็จใช่ไหมเนี่ย มาขอบูแล้วกัน ว่าไงสาวน้อย มาเลย พัวเขาให้นี่พัวเขาให้ มาตาแดงกำ พัวเขาให้นี่ หน้ามอมแมมแล้วพัวเขาให้ตีให้แตกตาม พัวอีกนี่ตีให้ตายไปเลยเป็นไงล่ะ อย่ามาแหย่มกับพี่ อุ้ยช็อกโกแลต เราเราจะเปลี่ยนบทบาทนะครับจากผู้ถูกล่าเป็นผู้ล่าบ้างเอาละครับ โอเค เราจะล่ามันกลับบ้างละตอนนี้ทุกคนพี่โอไม่ยอมตั้งรับอย่างเดียวละ พี่โอจะไล่ล่าเจ้าหัวลูกชิ้นเนื้อ มา โอ้ข้างในสองตัวเลยวะ สามตัวด้วยมั้งเนี่ย หวัดดีตัวเอง มา เอามาดิครับ พัวเขาให้นี่ จังหวะดีๆพัวเขาให้นี่พัวเขาเอ้ยอย่ามากัด เอ๊ะ พัวเขาให้นี่ตาม ตบอีกทีหนึ่งนี่ดิ้น หวัดดีพี่ชาย พัวเขาให้นี่ เป็นผู้ล่าแล้วตอนนี้ผู้ล่าแล้วครับ ตบให้ตายนี่ เอาให้แตกนี่ หวัดดีพี่ชายพัวพัวเขาให้พัวเขาให้อุ้ยโดนว่ะ ไม่เป็นไรมีช็อกโกแลต มาพี่โอบูท บูแหลกลานบอกให้ตอนนี้ บูแหลกลาน มาแล้วครับ super sparking การรักษาเต็มที่ตอนนี้ โอ้โหวิ่งพล่าน รักษาแบบนี้ด้วยโคตรเก่ง ไหนตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ยหวัดดีครับพี่ มีใครอยู่บ้าง อ่าแล้วครับตอนนี้โคตรเก่ง บอกเลยพี่โอโคตรเก่ง อ่ะตรงนี้อะไรเนี่ยหวัดดีครับอยู่ด้วยคนได้ไหม เออ โอ้หวัดดีพี่เบคอน เจออีกแล้ว ไม่รู้ละ ผมจะเป็นผู้ล่ามันละ ไหนมีใครอยู่บ้างอุ๊ย แสดงว่ามีคนได้ปืน คนป่ามีปืนแน่ๆอันนี้อะไรชะแลงโอ้โหโอเคเก็บไว้ก่อนได้ไหม โอ๊ยเดี๋ยว เก็บได้ป่าวเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้เฮ้ยเก็บได้ดิ โอ๊ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยว เฮ้ยเก็บไม่ได้ว่ะ เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บได้ เก็บไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ นั่นตรงนั้นอีก หวัดดีพี่ชาย มาเลย บอกได้เลยวันนี้เป็น Punisher ผมจะเป็นผู้ล่า ไอ้เจ้าผีลูกชิ้น หวัดดีหวัดดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หวัดดี พัวอีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะน่วม น่วมแล้วต้องแตกด้วย อืมไม่แตกวะ เฮ้ยอยู่นี่เหรอ พ่อคุณมันอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยเลือดเราเหลือครึ่งนึงอะ ห้าวใช้ได้ ถือว่าเราเป็นคนห้าวใช้ได้เฮ้ยนี่อะไร ไหนดูซิไอ้ยะของดี เบอร์นี้มาเลยสิครับ หกนัดพี่มัดรวมพี่บอกเลย มา เดี๋ยวนะพระอาทิตย์กำลังจะตกเหรอ ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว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  รู้สึกแถวไหนนะที่มัน มีคนด้วยตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นมีคนอยู่ตรงนั้นมีคนอยู่ ไปด้วยคนได้ไหมอ่ะ วันที่สอง ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าร่วม เฮ้ยตรงนี้มีไฟ สวัสดีครับผม แล้วให้ผมไปไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้งสวัสดีครับพี่สาว ผมจะปกป้องพี่เอง เดี๋ยว <laughs> โอ้โห มันจะมาตรงไหนวะเนี่ย เอาแล้วครับตอนนี้ มันจะมาตรงไหนเนี่ย มา โอ้โหเพียบ โอ้โห โอ้โหเพียบ โดดดิครับรออะไรมีแค่นี้ โอ้ยเอาแล้วทิ้งพี่สาวครับตอนนี้ทิ้งผู้หญิงเห็นแก่ตัวก่อนแล้วตอนนี้ ได้เวลาเห็นแก่ตัวแล้วครับทุกคน โหมากันเพียบเลยอะ หนึ่งกองทัพ อุ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ด้วย ปิดตายหมดเลยพ่อคุณ เข้าด้วยได้ไหมอะ โอ้โอ้ มืดจังแฮะ ปึ๊บปิดก่อน เดี๋ยวก่อนปึ๊บ sniper reload ก่อน มาดิครับ เดี๋ยวก่อนใจเย็น เมื่อกี้ยิงแตกไป สองสามตัว นี่ดีนะมีลูกซองรอดให้ถึงเช้าแล้วกันเดี๋ยวไปหาช็อกโกแลตเติมเอา หวังว่าจะรอดถึงเช้าครับทุกคน โหเมื่อกี้ทิ้งพี่สาวไว้เลยอะ อุ้ยแตกแตกแล้วหนึ่ง ไอ้เจ้าตัวนี้ชื่อว่าจิฟนะครับ จิฟหรือเป๊ปวะ จิฟหรือเฟฟ ไม่รู้ละ reload ไว้ก่อนตอนนี้ มาใครโผล่มาพี่ยิงทิ้งทันทีอะตอนนี้ อย่างกับธี่หยดเลยตอนนี้นี่มันพี่ยักษ์ชัดๆเป็นพี่ยักษ์มา มาอีกเปล่าเนี่ย ทำไมมันเงียบจัง มุมมองไม่ดี พอตอนนี้เลือดไม่เต็ม มาได้แค่ครึ่งอะเช้ายังเนี่ย เหมือนจะเริ่มเช้าแล้วทุกคน ชีวิตน่าจะ น่าจะกลับสู่ความปลอดภัยหรือเปล่าโอเค โอเคปลอดภัยครับทุกคนเดี๋ยวไปหาช็อกโกแลตกินก่อน พี่สาวเป็นไงบ้างเนี่ย มองเท่งไปยัง หวัดดีตัวเอง หวัดดีตัวเองยิง พุ่งเขาให้แตกหนึ่ง มีไอเทมเติมหน่อย รักษานิดนึง ปึ๊บคราวนี้แหละวิ่งสะใจ วิ่งสะใจ ไปกับพี่โอเลยดีกว่านี่วิ่งแบบสะใจปึ๊บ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 มีอะไรบ้างไหนดูซิในบ้านมีใครหวัดดีจ้าเอ๋เบบี ไม่มีใครข้างบนมีแล้วล่ะเห็นแล้วตัวหนึ่ง หวัดดีพี่ชายเฮ้ย หวัดดียิง ปุ้งเอาให้หัวแตกไปซะโอเคช็อกโกแลตมีเบบี รักษาให้เรียบร้อยถือว่าเลือดเต็ม นี่เล่นแบบเซียนวันนี้พี่ยักษ์มาเองครับ พี่ยักษ์จากธี่หยดมาเอง มีอะไรบ้างไหนมีอะไรอีก นี่มันหมู่บ้านอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมไอ้เจ้าหัวลูกชิ้นมันบุกหรือไง โอ้โหบ้านหลังนี้อะไรเนี่ย ปิดตายเลยเหรอจะออกไงตัวเอง ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ขออนุญาตครับสำรวจหน่อย อ๋อโอเค รู้สึกว่าบ้านนี้น่าจะปลอดภัย บ้านนี้ดูทรงคงจะปลอดภัยเดี๋ยวปิดไว้ก่อนตัวเอง เดี๋ยวโอ้โห โคตรปลอดภัยอะ บ้านหลังนี้ปลอดภัยมากเดี๋ยวนะ เออ ไม่รู้บ้านใครล่ะใครมาสร้างไว้แต่ก็ขอบใจแล้วกัน ไปถุนใหญ่ต่อ เอ่อไปเคลียร์แถวนี้ก่อน ตอนนี้กระสุนมีไม่เยอะนะฮะทุกคนอุ๊ยอะไรอะ อ่าอะไรกันเนี่ย โอ้โหกระสุนสิครับอย่างนี้รอดยาวๆโอ้โหช็อกโกแลตดิครับอย่างนี้รอดยาวๆเดี๋ยวก่อนตุนไว้ก่อน หวัดดีตัวเอง หวัดดีครับพี่ มาสิครับ มา ยิงทิ้งให้หมดอะตอนเนี้ย บอกแล้วฉันจะกลายเป็นอุ๊ยโอ้โหอย่างงี้แจ่มแจ่มเลยอย่างงี้เอาเฮ้ยเอ้ย ปัดโทยิงทิ้งทำไมเนี่ยเดี๋ยว reload แป๊บหนึ่ง หวัดดีเหมือนเห็นอยู่แวบๆอ่าโหลดแล้วนะจ๊ะตัวเอง ปุ้งเอาให้ ยิงแบบเหงาเหงา โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ สบายแหละอย่างนี้สบายแหละเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนหวัดดี จะทำอะไร อ้าวเฮ้ย สู้คิดแล้วเหรอ หวัดดีตัวเองอย่ามา <laughs> เดี๋ยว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 เถอะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยิงทิ้งเลยนี่ ไอ้เจ้านี่ยังมีอยู่ หวัดดีตัวเอง ปุ้งแตกไปซะ แตกไปอีกหนึ่ง เดี๋ยว reload แป๊บนึงก่อน มาดิครับ มา อันนั้นก็ห้าวจริง ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมโอ้โหเลือดเหลือแค่นี้ จะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้วันที่สามนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ โอ้โหมีแอปเปิลบนหัวด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่ต้องการอะไรนะตอนนี้ ตอนนี้เหมือนชีวิตไม่ต้องการอะไรเดี๋ยว เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย สำรวจก่อน โอ้ หวัดดี โอ้โหเลือดเลือดจะตายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับนู่นกันดีกว่า รู้สึกว่า ใกล้จะมืดแล้วตัวเอง เดี๋ยวนะตรงนี้มีหมู่บ้านโอ้โหจริงๆมันเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่บอกเลยว่าตอนนี้อุ่นใจมากเพราะว่า พี่โอมีลูกซองฮะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวไปบ้านที่มันปลอดภัยก่อน ขี้เกียจบู๊บอกเลย เอาละนี่คือค่ำคืนที่สาม ที่เราจะเจอกับมัน เดี๋ยวรอก่อน เขาไปหลบในนี้ก่อนเอาละครับพระอาทิตย์ตกแล้ว เฮ้ยใครเปิดประตูหลังบ้านไว้เนี่ยพ่อคุณ ปิดดีครับรออะไร นี่ด้วย ปิดดีครับรออะไร แอบตรงนี้ก่อนโอเค เดี๋ยวพี่โอจะจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์ติดแต่โอ๊ยไม่ไหวลิ้นพันกันเหลือเกิน ฝาก subscribe ด้วยแล้วกันไลค์แชร์ subscribe ไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ